สวัสดีครับพี่น้องวันที่ 18 มีนาคม 63 64 นะครับพี่น้องวันนี้
เพิ่น
64ใช่ไหมครับพี่น้อง
เออ
ไปบ่ยังหรอกวันนี้ทีมงานนักปั่นแก้งสวรรค์นะครับนำทีมงานโดยคุณพี่ประสิทธิ์สุวรรณสิงห์ครับพี่น้อง รองนายกครับติดตามด้วยพี่ธรรมนะครับพี่ธรรมติดตามด้วยเสียรัตครับเสียรัตครับ แก้งสนามนางติดตามด้วย เจนานาคนสวยของแก้งสนามนางครับที่ร้านอานานาพันธ์ที่อยู่สี่แยกแก้งสนามนางนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะหยุดสัก
เอาไทยมาไทยมา
กลุ่มนักปั่นกลุ่มนักปั่น
ไปตั้งกันดิ
กล้องบ่ได้เรื่องเลย
เอาไปน้ำกันเดี๋ยวไปเถอะ
นอนพี่อ่ะพี่
ไปยัยนั่นบ่มาเว้ย
ไปขายยก
ไปยัยดมไหมบ่ว่าไทยหยังกล้องมันไทยเอารูปไปขายสิ
พี่น้อย
น้อย
น้อยดมเทพวงศ์
ลูกพี่ของอาจารย์จักรี
ลูกน้องลูกน้อง
เอาแล้ว
ได้แล้ว
ไม่ใช่น้อย
ขอเมียให้เร็วหน่อย
คุณโอ้ยสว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 ย อันนี้ค่อยเล่นวิดีโออย่างเดียวนะค่อยเล่นวิดีโออย่างเดียว
ดีให้
ภาพ
ดินกับตะเวนหักกันนี่นะ
เออเนี่ยคืออยู่เอาไปยืนโน่นนั่นบอล
โอ้ ปาดเสือภูเขาเสือภูเขา เสือภูเขาเนี่ยน่ะ
โอ้ของแท้เลยว่ะ
ของแท้เนี่ยอาจารย์จักรีเนี่ย
ท่านนี่ขาย3 วันน่ะ
โอ้อันนี้ก็ อันนี้เสือภูเขาแล้วมันเสืออีหยังเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวว่า มันคนกินนี่มันพอดีก็ รับเนี่ย
รับแสงรับแสงตะวันพอดีว่าติ
เอาขึ้นมาที่กล้อง
โอ้หนามมันเพียงได้แรงแค่ไหน
เนี่ยโน้ต
เพีย
แต่ว่าโน้ตนั่นงามดี
เอานี่ไป
ฮะ
ไปเลย
ไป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 
นี่มาเอาสู้นี่วะซื้อนี่วะนี่เนี่ยใครมาเนี่ย
เปลี่ยนเกียร์รถไหมกันนะ
ได้ขี่ขึ้นมานี่ได้ไหมวะติ
ยืน
อันนี้อาจารย์ของแม่บ้าน
อันหนาท่านหนาท่านพี่วะ
ฮะ
บ่นี่นะอันของอาจารย์จักรีนะท่านนี่เต็มของแม่บ้าน
หัวของผมเองครับตอนนี้
ที่
เอามาอีกก็
ที่
นั่งอยู่นี่ละเอาเนาะเอาไง
2 บาทนะ
เนี่ย
ไปนางเลี้ยงกันจะถ่ายรูปให้
วงงาม
เอาพี่
2 บาท
พี่อ่ะ นั่ง
ใส่ละอัน
คาร์บอน เป็นเฟรมมือสอง
เทียบยังกับสร้างมันแหละ
มาเอาหนึ่งสอง สาม
ทุกคนที่มาวันนี้ ขอให้เจริญเจริญในธรรม จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการท่านใดที่ว่าข้าได้ถวายมาขอเป็นอภัยทานให้แก่ทุกคนที่มา
มาเข้าวิดีโอ ใส่ละอันเซียมซีนะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
เซียมซี
ขาดแคลจากศัตรูมารทั้งปวงขอบุญบารมีครั้งนี้
เสียม
ขอเป็น
นี่ดิเพื่อนให้ยกกินนี่ดิ
โอ้ให้ยกหิน
เออ
ขั้นยกขึ้นแสดงว่าเป็นหยังขั้นบ่ยกบ่ขึ้นแสดงว่าหยัง
ขึ้นแสดงว่าแห้ง
ยกขึ้น
คันยกขึ้นแสดงว่าแห้งมีแห้งหลาย
เออคันยกขึ้นนี่ก็แสดง
คันเบาคันเบาแสดงว่า
ให้ลูกหลานยกมันยกขึ้นบ่คันยกขึ้นนี่ก็สิโชคสิลาภเด้อให้รางวัลที่หนึ่งเลยเด้องวดที่มา
โอ้ยแสดงว่าบ่แห้งเถอะพจนา
ฮะ
แสดงว่าบ่แข็งแรงเจ้า
ได้รางวัลที่หนึ่งอยู่หรอ
ได้รางวัลที่หนึ่งอยู่
ยกที่ที่เดี๋ยวเบิ่งกันนะท่าน
เอา
ยกขึ้นได้
เอายกก่อนดีเจ้า
ยกขึ้นได้สันติว่า
ก้อนข้างล่างเจ้าต้องเป็นก้อนข้างล่างบ่เป็นเอาก้อนข้างบน
ว่าเสียเนี่ยเด้
ต้องเจาะก้อนข้างล่าง
เสียเนี่ยน้อย
เอาแก้วขึ้นเอาแก้วโดดไปทางอื่นนะแก้วมันสิตกนั่นน่ะแก้วอยู่ข้างหน้าเจ้านะเอาเข้าข้างบนบนนะ
เออถ้า
ถ้ายก
ไม่ขอให้ยกขึ้นก็ขอให้โชคให้ลาภเด้อเป็นมหาเศรษฐีเงินก้อนใหญ่ลังไหลเข้ามาอยู่ไว้เด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปวดแข้งปวดขาเนี่ยปูปูเอ้ยช่วงให้เศร้าจะขัดหมองไหนก็ได้ก็ให้ไปปาได้เป่า เจริญเจริญเด้อทีมงานทุกคนก็มากให้เจริญเจริญ
ยกมึงด้วยเนี่ย
ยกเบิ้ง
ไปขึ้นยังไงเถอะโอ้
โอ้
โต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 โอ้สาธุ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 
สิถือเลขอยู่ติเจ้าอ่ะ
มันได้แล้วได้แล้วผม
แรกเนี่ยเราจะไปบอก
สาธุ